เดิมมีพี่น้องสองคน พี่ชื่อยมดึงเป็นชาย น้องชื่อยมโดยเป็นหญิง ตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ ต่อมานางยมโดยเสียชีวิต ตายมเศร้าโศกมาก จึงละทิ้งถิ่นเดิมไปตามยถากรรม จนมาถึงปลายคลองแสงในเขตอำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี และอาศัยอยู่กับตาจงดงในละแวกบ้านไกรสร ซึ่งมีอาชีพหาน้ำมันชันจากต้นยาง เนื่องจากตายมดึงเป็นคนขยันจนตาจงดงพอใจมาก ถึงกับยกนางท้องตึงให้แก่ตายมดึง ครั้นอยู่มาวันหนึ่ง มีโขลงช้างป่าเข้ามาทำลายไร่ข้าวและผักผลไม้ของตายมดึง ไล่ไปแล้วก็กลับมากินอีกเป็นหลายครั้งหลายคราว จนตายมดึงโกรธแค้นจะฆ่าช้างทั้งโขลงนั้นให้ได้ ยังมีตางุ้มเป็นชาวบ้านพุมเรียง อำเภอไชยา มีอาชีพค้าขาย เดินทางไปต่างเมืองอยู่เสมอ ตางุ้มมีช้างอยู่สองเชือก เป็นช้างพังและช้างพลาย เพื่อเป็นพาหนะในการบรรทุกสินค้า คราวนั้นตางุ้มเดินทางจากไชยาไปค้าขายถึงเขาพนม และจะไปต่อยังตะกั่วป่า
ขณะตางุ้มพักช้างอยู่นั้น โขลงช้างที่ตายมดึงไล่วิ่งผ่านมา ช้างพลายของตางุ้มเห็นช้างพังงามเข้าก็กระชากปลอกขาดออกวิ่งติดตามนางช้างพังป่านั้นไป ได้อาละวาดต่อสู้กับช้างพลายป่าจนฝูงช้างแตกกระจัดกระจายหนีไปคนละทิศคนละทาง จนเป็นเหตุให้ตายมดึงสำคัญผิดติดตามล่าช้างของตางุ้มเชือกหนึ่งด้วย ตายมดึงสะกดรอยล่าช้างกับหมาตัวหนึ่ง ตามมาจนถึงคลองศกซึ่งน้ำเชี่ยวมาก ช้างพังเชือกหนึ่งกำลังท้องแก่ตกใจวิ่งหนีจนพลาดตกลงไปในนั้น แรงกระแทกทำให้ตกลูกออกมา ลูกช้างตัวนั้นกลายเป็นหินอยู่กลางคลองศก จึงเรียกว่าหินลูกช้าง มาจนบัดนั้น ตายมดึงยังคงติดตามรอยช้างต่อไป โดยลากหอกตามไปเรื่อยๆ ทางที่ลากหอกไปนั้นทำให้ดินและหินแยกเป็นทางน้ำอยู่ในเขตอำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี
เรียกหมู่บ้านแถบนั้นว่า บางละหอก หรือบางตาม จนมาถึงทุกวันนี้ ตายมดึงตามช้างไปจนถึงช่องเขาในป่าลึก ในตำบลคลองโศก ณ สถานที่นั้นมีม้าตัวหนึ่งเหลียวมาดูตายมดึง เขาช่องนั้นจึงได้ชื่อว่าช่องม้าเหลียว ครั้นไล่ต่อไปจนเกือบจะทัน ตายมดึงได้เอาดินปืนใส่กระบอกปืนจ้องยิงแต่กระสุนพลาดไป จึงเรียกสถานที่ที่กระสุนตกซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านบางหมาดว่า ช่องลูกปราย และด้วยความโกรธที่ยิงช้างไม่ถูก ตายมดึงจึงได้โยนปืนทิ้ง ปืนตกลงไปบนภูเขาตรงหน้าวัดสองพี่น้อง ตำบลคลองโศก จึงเรียกภูเขานั้นว่า เขาโยน ตายมดึงเหนื่อยมาก จึงปล่อยให้หมาที่ตามมาด้วยไล่ช้างไปก่อน หมาไล่ไปพบแลน แลนวิ่งหนีลงรู ซึ่งอยู่บนเขาตรงหน้าถ้ำวิรานราม แต่แลนถูกหมาตะครุบได้ตรงส่วนหาง หางแลนจึงหลุดคารูนั้นอยู่ จึงเรียกสถานที่นั้นว่า แลนคารู ครั้นแลนหลุดไปได้หมาได้แต่แหงนดู จึงเรียกสถานที่บริเวณนั้นว่า ย่านหมาแหงน ฝ่ายตายมดึงได้ใช้พร้าขว้างแลนพลาดไปถูกภูเขาพร้าหัก จึงเรียกสถานที่นั้นว่า เขาพร้าหัก ครั้นไล่ต่อไปอีกนิด เกิดฝนตกหนัก จำเป็นต้องเอาดินปืนทิ้งไว้ในถ้ำ จึงเรียกถ้ำนั้นว่า ถ้ำดินปืน
ช้างพลายของตางุ้มถูกตายมดึงตามล่าไม่ลดละ ต้องเตลิดหนีจนถึงแดนเมืองตะกั่วป่าไปหยุดนอน ณ ป่าแห่งหนึ่งในเขตอำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา จึงได้ชื่อว่า บ้านช้างนอน พอตายมดึงตามมาเกือบทัน ช้างก็หนีต่อไป จนผ่านช่องเขา ซึ่งอยู่ระหว่างอำเภอท้ายเหมืองกับอำเภอตะกั่วทุ่ง ตายมดึงเห็นแผ่นหินใหญ่วางอยู่จึงยืนลับหอกกับแผ่นหินนั้น ที่นั่นจึงได้ชื่อว่า หินลับ สืบมาจนถึงทุกวันนี้ ตายมดึงตามล่าจนเข้าเขตเมืองพังงา ก็เป็นที่ป่ารกและฝนตกหนัก จึงปีนขึ้นไปบนภูเขาลูกหนึ่ง แล้วชะโงกดูช้างเชือกนั้น ปัจจุบันบริเวณนั้นเรียกว่า ทุ่งคาโงก พอตายมดึงเห็นช้างก็รีบลงมาใช้หอกแทงช้างนั้นทันที หอกนั้นปักเข้าที่ขาช้างข้างหนึ่ง ทำให้ขาช้างที่เป็นแผลใหญ่และพิการเดินไม่ถนัด เรียกบริเวณที่ช้างถูกแทงขานั้นว่า บ้านแผล อยู่ในเขตอำเภอเมืองพังงา ช้างยังกระเสือกกระสนหนีต่อไปจนหมดแรงก็หมอบนอนอยู่กลางแดด ปัจจุบันเรียกบริเวณนั้นว่า บ้านตากแดด
ตายมดึงได้ใช้หอกแทงตรงท้องของช้าง เลือดไหลทะลักออกมาในที่สุดก็สามารถล้มช้างพลายของตางุ่มได้สำเร็จ ช้างนั้นกลายเป็นหินเรียกว่าเขาช้าง ตรงส่วนที่เป็นท้องของช้างซึ่งมีเลือดไหลทะลักออกมานั้นกลายเป็นน้ำตก และท้องช้างกลายเป็นถ้ำใหญ่เรียกว่าถ้ำพุงช้าง และด้วยความแค้นของตายมดึงได้ผ่าท้องช้างล้วงเอาตับไตไส้พุงออกมาต้มแกงกินเป็นอาหาร
เสร็จก็ยกหม้อข้าวหม้อแกงเหวี่ยงลงในวังน้ำใกล้ๆ นั้น ปัจจุบันเรียกบริเวณนั้นว่า วังหม้อแกง ซึ่งอยู่ใกล้ๆ กับตลาดพังงา และต่อมาคำว่า พังงา นี่เอง ได้กลายมาเป็นพังงา ฝ่ายตางุ้มเจ้าของช้างเที่ยวตามหาช้างของตนไม่พบ ตามมาจนถึงพังงา จึงรู้ว่าช้างของตนถูกฆ่าเสียแล้วก็เสียใจจนขาดใจตายตามช้างไป แล้วร่างกายของตางุ้มกลายเป็นภูเขาเรียกว่า เขาตางุ้ม นั่งเฝ้าอยู่ใกล้ๆ ซากช้าง คือเขาช้าง นั้นเองบางตำนานเล่าว่าช้างของตางุ้มเป็นช้างพังและมีงาเล็กๆ เมื่อถูกงาออกจึงเรียกว่าพังงา และบางตำนานเล่าว่าช้างที่ถูกฆ่านั้นเป็นช้างของตายมดึงที่ขี่ไปแต่งงานแล้วช้างหลุดไปทำลายพืชไร่ของเขา จึงถูกฆ่า ตำนานที่เกี่ยวกับเขาช้างนี้ เนื่องจากมีมานาน ผู้เล่าจึงมักเอานำสถานที่อื่น ๆ ในบริเวณนั้นมาเชื่อมโยงเสริมต่อ จึงพิสดารออกไปมากมาย